ยายฟ้าจะสวยไปไหน นี่อยากไปวังเทวพรหมคืออยากไปหยิกแก้มยายดุจอัปสรหลานสาวคนสวยตัวท็อปของคุณตาเทวพันธ์เลย สรรเสริญนักข่าวมือถือ นี่ดุจอัปสรเพิ่ง on air ได้ไม่กี่ episode แต่ IG ของมิ้นยอด follow ขึ้นไวมาก มันก็ไม่แปลก เพราะนางทั้งสวยทั้งน่ารักมีความสามารถในการแสดงแบบนี้แล้วไม่เฉพาะแค่ฉากในเรื่องของการพูด การแสดงอารมณ์ผ่านสีหน้าโดยที่ไม่ต้องใช้คำพูดอะแต่มันทำให้คนดูรู้สึกได้ รู้สึกไปกับตัวละครนั้น ภาษากายนางดีมาก แล้วยังฉากดราม่าที่แอนซีเรียมเล่นกับมิ้นยิ่งดูย้อนดูยิ่งขนลุก บทวิไลรัมภาคือ the best เพราะต้องใช้อารมณ์ในการเล่นนะสูงพอสมควร แล้วทุกคนมาดูแม่ซีเรียมดี เล่นดีเกินส่งต่ออารมณ์ได้ดีแบบไม่มีติดขัด แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าบทดุจอัปสรเนี่ยต่างจากบทอื่นที่มิ้นเคยเล่นมาก แล้วแต่ละลุคที่มิ้นเล่นออกมา มันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ ต้องชื่นชม แล้วสวยเหมือนเดิม แต่ดูโตขึ้น คือสวยแบบพร้อมจะงัดกับทุกคนน่ะ น้องมิ้นคุณเก่งมาก สรรเสริญนักข่าวมือถือ